พ่อโทรมายัง มาดูซินี่อะโทรหาพ่ออะโทรหาพ่อนะอะ น้องเพชรน้องเพชรหรือพี่พลอยโทรหาพ่อ เอาโทรหาพ่ออะ เอาโทรหาแม่อะ ใครจะโทรหาแม่นี่ เอาน้องอาร์ตนะอาร์ตโทรมานะอาร์ตโทรมา อะโทรหานะอาร์ตหน่อย อยู่ไหนจ๊ะ คิดถึงนะอุ้ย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 มานี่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  มานี่มานี่มานี่ เอาโทรศัพท์ยายมา อุ้ยมันจะเตะ โทรศัพท์ยายแตนคิดถึงหลานหรือแล้วเหรอยายแตนไม่เห็นโทรมาหาหนูเลย โทรศัพท์ยายแตนมันเขาบล็อกไปแล้วมัน Messenger อะไรมันโทรออกไม่ได้ มันเป็น2 วัน 3 วันมันก็โทรไม่ได้อีกอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อวานมันใช้ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อเพชรเอาไปทิ้งให้ มันหาย มันเอาไปทิ้งแล้วมันมีกล่องเดียวลูก มันกล่องเดียว หัวหมอแล้วขี้คาดเอาไปก็ได้ไปใส่มุกคอยทิมกันว่าซอมบี้ตัว เอ้ยหัวหมอคือยังนี่ หัวหมอ หัวหมอมาก
จับบีเลยนะ
จับบีเลยนะ
จับบีจะจับลงมานะ
อะไร
เจ๊เจ๊เป่าน้ำมันนี่ก่อน
อะไรล่ะลูก
เป่า
กระเป๋าเหรอ
กระเป๋าไปไหน
นั่งไงนั่งไงนั่งไงยายวางไว้ตรงนั้นนะ ค่ะค่ะ
ไอ้แกคือไม่อยากจะดีไม่ไว้
โอ้ยพูดอะไรอ่ะ ยาวจัง โอเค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  เมื่อคืนนี้น้องเพชรน้องพลอยไปทำงานกับแม่ที่ชลบุรี อุ้ย ระวังลูกกระโดด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระต่ายมาแล้วลูกกระต่ายมาแล้วกระต่ายแล้วกระต่ายกระต่ายกระต่ายลอยคอ กระต่ายลอยคอ
หมา
หมา
หมาไปไหนนะ
ไปแล้วไปอีกแล้ว หมูหมาไปอีกแล้ว โยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอ มาหางก้อม มื้อเช้าตื่น4 โมงเช้า อย่าโยนนะลูกมันจะโดนหัวกัน อืม พี่กลัวพี่กลัวพี่พลอยกลัว พี่พลอยกลัว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย สองคนสนุกมากค่ะพี่น้อง อะไรนะลูก
อายุก็ต้อง
ขอบคุณนะคะคุณ
ฮัลโหล
โอ้ฮายโยใคร ใครคะใครโทรมาคะลูก
ไปแต่นะไปจะมา
เออใครโทรมาญาติติ๋มเหรอ ญาติติ๋มหรือว่าพ่อบอยพ่อบอยโทรมาเหรอ